ทุกคนที่เชียงใหม่น่ารักมากๆนะฮะขอบคุณพวกคุณจริงๆขอบคุณแฟนคลับผมที่ตามมาจากกรุงเทพด้วยนะฮะ ขอบคุณแฟนๆที่อยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแกงส้มด้วยนะครับ แล้วก็ ที่ต้องขอบคุณอีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งขอบคุณแฟนคลับฮั่นแกงด้วยครับผม เอาเป็นว่าถ้าพูดถึงฮั่นแกงแล้วบนเวทีจะมีฮั่นคนเดียวมันก็คงไม่ใช่ แกงส้ม เสื้อพี่เปียกมาเปลี่ยนให้หน่อย เอาขอเสียงให้แกงส้มหน่อยแล้ว
สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้อง แกง
ครับพี่
ไม่ต้องไหว้พี่เจอกันตั้งแต่บ้านแกงแล้ว
เฮ้ย
ให้แกงส้มพูดก่อนพี่ดื่มน้ำสักครู่
โอเคครับ
หยิบถูกขวดไหมเนี่ยถูกครับ
ถูกครับ ทำไมอ่ะ อ๋อ อ๋อรังเกียจกินขวดเดียวกันไม่ได้เหรอ
พอดื่มน้ำแกงส้มปุ๊บโอ้โหเห็นใครๆเขาบอกว่าเธอน่ารักชอบเอาแต่ใจ
ของก็แรงจริง ก็อย่างนี้แหละ ผมคงแบบว่าบอกมาคืนนี้ไม่ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนมันจะทำได้ต้องกินน้ำของพี่ก่อน
อ้าวโอเค
แล้วแล้วเดี๋ยวดูพอร้องพอร้องเพลงปุ๊บอ่ะไหนมาร้อง
บอกมาคืนนี้ เอ้า
โอ้โห
ใหญ่กี่ครั้งอ่ะเอ้าเอ้าเอ้า
โอ้โห
โอ้โหของก็แรงนะฮะ
บอก บอกแล้วน้ำสองขวดนี้มีอะไรพิเศษนะฮะ
ถูกต้องฮะ เอาไหมฮะ เอาไหมฮะ ไม่ได้หรอกเขาจะเก็บไว้กินเอง
สองสองนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในในในขณะที่สองคนนี้บอกว่าเอาแต่พี่ผู้หญิงเสื้อฟ้าคนนี้
เอาไม่เอา
หลบแบบเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เราแบบว่ากลัวมากๆกลัวมาก
นะเราเล่นนะครับแหมคนสวยก็อยากหยอกเย้าเป็นธรรมดา
แหมลีลาเป็นเลิศจังเลยนะคุณเนี่ย
วันนี้เราขึ้นมาบนเวทีทั้งคู่ต้องมีอะไรมาโชว์
ครับ อ่าแน่นอนพี่อยากโชว์อะไรครับ
อืม อยากให้เราเต้นหรือร้องเพลง เอ้ยเดี๋ยวก่อนถอดถอดเสื้อเนี่ยไม่เกี่ยว ถอดเสื้อไม่ใช่ประเด็น ถ้าจะใช่ประเด็นต้องขึ้นไปข้างบนสมัครสมาชิกก่อนนะฮะ ข้างบนเลยเพิ่งเปิดนะฮะไม่งั้นผมจะไม่มาถอดเสื้อให้ทุกคนดูแน่นอน
ไม่
อ่ะ
ครับ
วันนี้เราจะโชว์อะไรกันบนเวทีครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมแอบได้ยินนะเมื่อกี้นั่งรออยู่มีเอ่อเอ่อนักร้องที่เรียกว่าร้องเพลงช้าที่แบบเพราะมากๆ มันฟังแล้วมันกินใจกินใจนะฮะ
ระวังไว้ให้ดีแกงส้ม
พูดเลย
พอสอนี้เป็นของพี่ ขอเป็นเส้นขนาน
ดูนะฮะ เขาเป็นผู้ที่ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะฮะ
แต่ถามอย่าถามเนื้อต่อนะว่าร้องว่าอะไร
ว่า เอาว่าขอร้องเพลงช้ากับพี่ได้ไหม
มันร้องเพลงช้าครับ
อันแน่นอนก็แหมมาขอเป็นเส้นขนานขนาดนี้นะฮะแต่ขอร้องเพลงช้าแต่ขอเพลงอื่น
ได้ โอเคครับ
โอเคนะฮะ
เพลงอะไรครับบิด เอาเป็นว่าวันวันนี้เรามีโชว์
โอ้ย ถูกขอสักหนึ่งเพลงแล้วกัน
ครับผมเพลงช้าเพลงนี้ใครร้องได้ช่วยกันร้องถ้าถูกใจส่งเสียงเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกับเพลงนาฬิกาตายครับ
ครับ ใบไม้มันยังผลัดใบ เปลี่ยนผันตามฤดูกาล แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยนไป ยังเหมือนเดิมง่ายๆเข็มของนาฬิกา ไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหน ก็เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่เราจากกัน จนในวันนี้ก็มีเพียงเธอ ยังเก็บรักนะ อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำพอ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน ขอเสียงได้ไหมครับผม รู้เธอเป็นอย่างไร จาก ครั้งที่เราแยกทาง อาจจะทางไปเลื่อนลอย อยากจะพบเธออีกครั้งเข็มของนาฬิกา ไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหน ก็เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่เราจากกัน จนในวันนี้ ก็มีเพียงเธอ ยังเก็บรักนั้น เสียงดังหน่อยแล้ว เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ แม้นานจะป่านนี้ ขอเสียงเป็นกำลังใจหน่อยเด้อ เสียงดังฟังชัดแล้วร้องพร้อมกันว่า ยังเก็บ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ยังเก็บรักกัน อยู่ในหัวใจ ยิ่งอ้างว้างมากเท่าไร ยิ่งพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้งก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ แม้นานจะป่านนี้ ฉันยังคิดถึง คนที่เชียงใหม่
ห้า
เขาเรียกว่าคนเชียงใหม่นี่น่ารักตลอดจริง
ใช่วันนี้คนเยอะมากๆนะฮะก็ แต่เขาเรียกว่าทุกความสนุกสนานย่อมมีวันหมดเวลานะจ๊ะแต่ว่าทุกเวลาที่มันกำลังจะหมดไปมันจะเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับเราเสมอไปครับผม
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
โคตรหล่อเลยอ่ะ
มากมากอ่ะ เดี๋ยวก่อนพี่พี่เป็นไรครับ
ไม่พูดประโยคเด็ดนะ
อ๋อต้องต้องหลอกให้หนึ่ง
พอหล่อปุ๊บก็ต้อง
หลงป่า หลง ขอบคุณครับ
อันนี้คือ ผ้า สองสี
ฮะ
เอามาให้เพื่อจะขอเลขเด็ดใช่ไหม
อ้าว งั้นก็หักซะเลย
อย่าดีกว่า
อ๋อโอเคนะฮะ
ให้ถูกไปหลายงวดแล้ว อย่าทำความเข้าใจผิดๆพวกเราสองคนเป็นนักร้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
พอแล้ว เออนะ
ก็ความสนุกเราก็ใกล้จะหมดแล้วแต่มีอีกหนึ่งเพลงอยากจะมอบให้
ครับผม ใช่ ใช่ครับผมแต่ว่าก่อนจะไปร้องเพลงนี้เนี่ย
ครับ
ขอขอเหน็บผ้าไว้ที่ ขอประทานโทษนะฮะไม่มีที่ไว้จริงๆอย่าเรียกว่าตูดครับเรียกว่าสะโพก ไม่สุภาพนะฮะ ก็เพลงนี้
ครับ
ถ้าเราส่งโค้ดไปว่า one two three four five ไม่เอาเอาใหม่เสียงไม่ดังเลยชั้นสองทำอะไรอยู่ชั้นสามด้วยเสียง one two three four five six seven eight nine every day and night Oh my darling oh oh my darling you
โอเคไหมโอเคไหม
จ้าจ้า
ขอดูมือด้วยอ้าว
โบกซ้ายโบกขวาโบกซ้ายโบกขวาไปมาเฮ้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 
เย้ เย้ ฝั่งนี้ขอดูมือหน่อยจ้า
ก็ไม่รู้อะไรทำให้เราต้องผ่านมาพบมาเจอวันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจนะใจยังคงฝันและมาและเพลอจนหมดใจทั้งวันและคืนที่พ้นไปหัวใจเธอเอ่ยเคยรักรักกัน ไม่เจอ วันนี้แค่ฉันและมีแค่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้น นี่มีเพียงแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ One two three four five six seven eight nine Every day and night I love you oh my darling oh oh my darling you ก็ไม่รู้ทำไม วันทุกวันที่ไม่ได้พบเลยไปใครสักคนยังคงคิดถึงและรอวันเวลาที่เธอจะพูดตรงๆว่ารักกันหมดใจข้างบนเป็นไงนะข้างบนเป็นไงนะ
ขอดูมือข้างบนหน่อยได้ไหมครับอ้าว
ไม่เธอ ว่ามีแค่ฉันและมีแค่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ Two three four five six seven eight nine every day and night. Oh my darling, oh oh my darling you แค่เธออยู่กันเท่านั้นในโลกใบนี้แค่เราอยู่กันสองคนก็สิฉันเบาๆเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ อาจจะมีแค่เราเพียงผ่านผ่านมาพบเธอ อ้าวขอเสียงหน่อยแล้ว เพลงจะจบแล้วบอกรักกันดังๆมา One two three four five six seven eight nine every day and night. Oh my darling, oh oh my darling. One two three four five six seven eight nine every day and night. Oh my darling, oh oh my darling you. ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนะครับถึงแม้เป็นเวลาสั้นๆแต่ว่าได้ใจชาวเชียงใหม่ไปเลยนะครับชอบไหมครับ เอ๊ะผมถามผิดต้องใช้คำว่ารักไหมครับ
โอ้โห
ครับผม
แน่นอนจริง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวแกงส้มคุยกับพี่ผู้ชายเดี๋ยวผมคุยกับพี่ผู้หญิง
ๆอ่า
ฮะ
เป็นยังไงล่ะ
ครับ
ก็ต้องอย่างนี้แหละ
เป็นยังไงล่ะ
อย่างเนี้ยฮะ
คนคนเป็นพี่ก็ต้องยอมเขา
อ๋อ
นะฮะเดี๋ยวจะถามนิดนึงนะครับตอนนี้ทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ให้ฝากผลงานดีกว่า
ครับ
นะครับตอนนี้มีผลงานอะไรครับเชิญเลยครับ
ครับ ครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะกับซิทคอมเรื่องนัดกับนัดครับผมแล้วก็ ฝากด้วยกับหนุ่มหน้ากอดนะฮะปีนี้หวังว่าจะได้เป็นหนุ่มหน้ากอดในปีที่สามของทุกคนนะฮะ
โอ้สุดยอด
ฝากด้วยแล้วกันครับผม แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งนะครับเร็วๆนี้ฝากด้วยนะฮะกับละครเรื่องฝันเฟื่องซึ่งผมไม่ได้เล่น
อ้าว
นะ น้องชายผมเล่น
เล่นสิเล่นสิ
ผม
เดี๋ยว
ผมเล่นเหมือนกันแต่ว่าชื่อเรื่องฝันเปียก
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
เรื่องนี้เรื่องนี้ผมจะฝาก
แล้วนี้ผมจะฝากอะไรเนี่ยผมจะฝากอะไรเนี่ยพี่
เอาหมดเลย
ครับก็ขอฝากด้วยละกัน
ครับ
ค่ะ
กับละครเรื่องปั่นเฟื่องนะครับปลายปีนี้นะครับกับช่อง เอช ดีช่องวันนะครับผมก็ฝากด้วยละกันยังไงก็ได้เห็นผมใน
ครับ
บทใหม่ๆแน่นอนนะครับฝากด้วยครับกับปั่นเฟื่องครับผม
ครับผมนะครับเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านแล้วฝากอะไรถึง Touch Fitness ด้วยสักนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
อะไรนะครับ
ฝากอะไรถึง Touch Fitness นิดหนึ่งครับผม
อ๋อครับผมก็
ครับ
วันนี้นะฮะต้องบอกว่าจริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพนะผมก็ขอเชิญชวนทุกคนแล้วกันนะครับหันมาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่บางทีเราอาจจะไม่คาดคิดเพราะว่า
ครับ
เราคิดว่าแค่การที่เราดูแลรักษาสุขภาพในชีวิตประจำวันโดยการที่ไม่ออกกำลังกายเลือกกินอาหารที่ถูกแล้วก็มีประโยชน์กับตัวเองแค่นั้นคิดว่าเพียงพอแล้วจริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเหมือนกันนะฮะก็เหมือนรถที่ขาดน้ำมัน
ครับ
ครับผมมันก็คนก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันบางทีก็ต้องการดูแลรักษาที่มันถูกต้องแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้นเพื่อไปเจอในปัญหากับวันต่อไปและสู้มันต่อไปได้ครับผม
ครับผมนะฮะแกงส้มครับ
โอ้โห ค่ะ
ก็ผมเชื่อว่าจริงๆไลฟ์สไตล์ของของความรักสุขภาพเนี่ยตอนนี้มันก็กำลังมาด้วยนะฮะผมเชื่อว่าชาวเชียงใหม่เนี่ยรักสุขภาพอยู่แล้วนะฮะและดูจากหน้าตาที่ผ่องใสกันทั่วหน้าเนี่ยเชื่อว่าทุกคนชอบออกกำลังกายแล้วนะครับใครที่อยากจะหาสถานที่ออกกำลังกายดีนะครับเชิญได้เลยที่ Touch Fitness ครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับเข้ามาออกกำลังกายกันเยอะๆครับผมดูแลสุขภาพให้ดีครับผม
สุดยอดนะครับ
ค่ะ
และทุกท่านนะครับจะไม่ได้เจอกับสองหนุ่มนี้นะครับจากเดอะสตาร์นะครับถ้าไม่มีผู้บริหารนะครับทาง Touch Fitness Center ของเรานะครับผมขอเรียนเชิญครับคุณชนะสิริคุณพักกรรมการผู้จัดการครับ
ขึ้นด้านบนเวทีนะครับผู้มอบดอกไม้ให้กับคุณแกงส้มนะครับและดรอำนาจวงจันทร์ครับกรรมการผู้จัดการนะครับ Touch Fitness Center นะครับ
ช่อดอกไม้นะครับให้กับคุณฮั่นเดอะสตาร์นะครับบนเวทีด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ครับ เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ ถ่ายรูปร่วมกันด้วยและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับน้องน้ำผึ้งครับ
ใช่แล้วค่ะเป็นนะคะเซอร์ไพรส์เล็กๆนะคะจากแฟนคลับทั้งคุณแกงส้มและคุณฮั่นเองค่ะตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญผู้บริหารค่ะ Touch Fitness Center ทุกท่านเลยนะคะขึ้นบนเวทีค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ทุกท่านเลยนะครับ ครับ และเซอร์ไพรส์ของเรานะครับนั่นก็คือนะครับเราขอนะครับเชิญตัวแทนนะครับแฟนคลับนะครับจากฮั่นและก็แกงส้มเดอะสตาร์นะครับบนเวทีเพื่อมอบช่อดอกไม้ให้กับผู้บริหารของเรานะครับกับ Touch Fitness Center นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับที่นำเอาศิลปินนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
จากเดอะสตาร์นะครับอย่างคุณฮั่นและก็แกงส้มนะครับรวมไปถึงคุณฮั่นคุณฤทธิ์อาเมนนะครับและก็คนอื่นๆนะครับมาบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
กับ Touch Fitness Center Grand Opening นะครับ อ่า ตรงโน้นด้วยนะครับอ่ามามาครบยังครับ
ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ
อ่าต้อมต้อมต้อมกันนิดนึงครับต้อมต้อมกันครับ การขอบคุณแล้วก็เป็นการให้กำลังใจนะครับกับ Touch Fitness Center นะครับที่ส่งต่อความรู้สึกดีๆความสุขนะครับ
ความสุขใช่แล้วค่ะให้พวกเราชาวเชียงใหม่นะคะขอบคุณมากๆขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
เนี่ยฮะให้กับทุกท่านใช่ชาวเชียงใหม่นะครับขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณผู้บริหารของ Touch Fitness Center ขอบคุณแกงส้มและขอบคุณท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ นะฮะเชิญครับผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
นะฮะ และ Touch Fitness Center Grand Opening นะครับของเราก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังมีอีกนะฮะ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้นะครับ นี่ถ้าผมเดินไปรับดอกไม้นะเขาจะว่าผมเลย <laughs> นะฮะ สักครู่นะครับใครที่อยากจะถ่ายรูปกับศิลปินนะครับก็เชิญกันได้นะครับเดี๋ยวต้องดู